สวัสดีทุกๆคนนะ ที่มา วันนี้ ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่จะได้มาฟังธรรมกัน วันนี้วันที่ 21 มกราคม ก็ขอต้อนรับน้องใหม่ 2-3 คน นะ 4 คน 4 คน วันนี้จริงๆอาจารย์จะพูดเรื่องสำคัญที่พี่ตาขอไว้ วันนี้จะแสดงธรรมเรื่อง สลาย ตัวเรา จากขันธ์ห้า การสลายตัวเราจากขันธ์ห้านั่นแหละคือการดับอวิชชา เพราะว่า เราเข้าใจผิดว่าขันธ์ห้านี้เป็นตัวตน เพราะฉะนั้นเราต้องมาสลายตัวตนออกจากขันธ์ห้า นี่เป็นประเด็นสำคัญเลย นะ ทีนี้คนที่ปฏิบัติมายังไม่ถึงตรงที่จะดับอวิชชา นะ ก็หลายคนเขาก็ปฏิบัติมาเมื่อเช้าที่ถามเขาก็ไป ทำแบบสมถะ ซึ่งพี่เล็กอ่ะเป็นยังไง ปฏิบัติมาแบบไหน นั่งสมาธิธรรมดา ต้องพุทโธ เนี่ย ที่อาจารย์โพสต์ไว้เมื่อวาน คือส่วนมากเราปฏิบัติธรรม ก็จะมาแนว สมถะ นำสมถะก็คือการทำสมาธิเดินจงกรมแล้วก็มีองค์ภาวนาเป็น ที่พึ่ง เช่นว่าท่องพุทโธหรือว่าดูลมหายใจ ไอ้นี่มีองค์ภาวนาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำไปทำไปเนี่ยเพื่อจิตสงบ เพื่อเข้าถึงความสงบของจิต เพื่อดับนิวรณ์ แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้เป้าหมายว่ามันคืออะไร ยังไม่เข้าใจธรรมะเลย นะ อาจารย์ต้องเริ่มอย่างนี้ดีกว่า ให้เข้าใจธรรมะนิดนึงนะ เอาครึ่งชั่วโมงนี้เอาเรื่องนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวสาวก็ไปช่วงบ่าย ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์มี จะต้องแยกเป็นเรื่องๆนะเดี๋ยวจะปูพื้น ก็คือว่าอาจารย์จะต้องให้เราทุกคนเนี่ยปรารถนาที่จะหลุดพ้นดีกว่า การที่มาฟังธรรมวันนี้อาจารย์สอนธรรมะที่นี่ เพื่อการหลุดพ้น ไม่ได้สะสมบารมีเพื่อการไปเกิดอีก เพราะฉะนั้นธรรมที่อาจารย์สอนมันเป็นธรรมะเพียวๆเพื่อการหลุดพ้นเลย เป็นธรรมแนวปัญญา เพื่อให้เข้าใจ แล้วเราก็สามารถที่จะพ้นทุกข์ไปได้ นะ ทีนี้ทำแนวปัญญาเนี่ยเราฟังให้มาก ปฏิบัติไม่ต้องทำอะไรมาก ฟังเพื่อให้เข้าใจ เมื่อฟังเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็จะถอนคลายการยึดไป นะถอนคลายการยึดไป การ ที่เรามาเกิดเนี่ย เพราะว่าเราหลงมา หลงก็คือว่า เราไม่รู้ความจริงในความเป็นชีวิตเนี่ย มันก็หลงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะ ในวัฏฏะทุกข์ เกิดตายกันคนละเป็นกลับเป็นกันแล้วหลายแสนชาติแล้วเกิดตายเกิดตายเป็น มนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม เป็นสัตว์เดรัจฉาน ลงนรกก็มีนะ อันนี้ก็เรียกวัฏฏะทุกข์ วัฏฏะทุกข์เนี่ยมันก็เลยไม่มีสุขเนี่ยเป็นทุกข์ในวัฏฏะทุกข์เนี่ยคือการเกิดการตายมันคือความทุกข์ นะเพราะฉะนั้น เมื่อเราจะให้ พ้นทุกข์ก็คือต้องพ้นการเกิดการตายเมื่อพ้นการเกิดการตายก็ต้องรู้เหตุว่าอะไรพาให้เรามาเกิด นะเหตุที่พาให้เรามาเกิดเนี่ยก็คือว่าความหลงนั่นเอง ความหลง ความหลงผิด ความหลงว่า ไอ้ธรรมชาติอันเนี้ย เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา หลงว่าเป็นตัวตน นะ หลงว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ทั้งที่อันนี้มันก็ไม่ใช่มันเป็นแค่เพียงธรรมชาติอันหนึ่งร่างกายและจิตใจเนี่ย นะ แต่เราก็ไม่ทราบเรานึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวเรานี่หว่าพอเป็นตัวเรามันก็หลงยึด เกิด กิเลสขึ้นมา ก็เรียกว่าเกิดตัณหาเกิดอุปาทาน เกิดความอยาก เกิดการหลงยึดแล้วมันก็ เมื่อไม่ได้ดั่งใจมันก็เกิดความ โกรธ ได้ดั่งใจก็เกิดความโลภนะ แล้วมันมีความโลภความโกรธความหลงนั้น หมุนวนอยู่ในจิตของเราเป็นตัวตนอยู่อย่างนั้น ทีนี้ เราต้องมาเข้าใจอันนี้ก่อนคือ ทุกข์เนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าพอถามใครว่าเธอปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรเมื่อเช้าอย่างที่ถามหนูนะหนูบอกเพื่อพ้นทุกข์แต่หนูรู้จักทุกข์หรือยัง เนี่ยยังไม่รู้จัก ทุกข์เนี่ยมันมี ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านนะความหมายแบบชาวบ้านก็คือว่าไม่สบายใจ กลุ้มใจหนักอกหนักใจเศร้าใจไม่สบายกาย ปวดเมื่อย ไม่สบายเป็นไข้ แล้วก็เจ็บป่วยแล้วเราก็ทุกข์กายทุกข์ใจในภาษาชาวบ้าน แต่ภาษาธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ทุกข์เนี่ยมันหมายถึง การที่ ร่างกายจิตใจชีวิตเนี่ยมันตั้งอยู่ไม่ได้ มันแปรปรวนไปเสมอ มันไม่ใช่เป็นตัวตนเราเขา สังเกตชีวิตเราทุกคนเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเป็นเด็กเป็นสาวเป็นผู้ใหญ่จนอายุกลางคนแล้วก็ปลายคน ก็คือวัยชรา มันเปลี่ยนมาเรื่อยใช่ไหมความเป็นเด็กหายไปแล้วความเป็นหนุ่มหายไปแล้วความเป็นสาวหายไปแล้ว ความเป็นคนกลางคนหายไปแล้วก็เหลือคน บั้นปลายของชีวิตเรียกว่าวัยผู้สูงวัย นะ ตรงนี้ คือความเปลี่ยนแปลง สภาพของการเปลี่ยนแปลงและมันตั้งอยู่ไม่ได้เนี่ย และใครควบคุมมันคับบัญชาไม่ได้ พระพุทธเจ้าเรียกว่านี่คือสภาพทุกข์ นะให้เข้าใจว่าสภาพทุกข์คือสภาพที่ตั้งอยู่ไม่ได้มันย่อมเปลี่ยนแปลงไปเสมอ แล้วใครก็มาควบคุมบังคับให้มัน ไม่เปลี่ยนไม่ได้ นะ เนี่ยเขาเรียกสภาพทุกข์ แต่ทีเนี้ยไอ้สภาพทุกข์เนี่ยมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นอย่างนั้นของมันเอง เมื่อไร ที่เราไปเห็นผิด เราไปเห็นผิดแล้วไม่ใช่เมื่อไหร่หรอกเราเห็นผิดมาแล้วแล้วเราขณะปัจจุบันนี้เรามาพูดปัจจุบันนะ ก็เรียกว่าเป็นสัญญาวิปลาส คือ เราเห็นผิดว่า ไอ้สภาพทุกข์เนี่ยมันเป็นตัวเรา จริงๆมันไม่ใช่ตัวเรามันเป็นธรรมชาติใช่ไหมเป็นสภาพทุกข์คือสภาพที่มันตั้งอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป รูปนามกายใจนี้เขามีกระบวนการทำงาน ก็เรียกพุทธองค์เรียกว่าขันธ์ห้า มันทำงานของมันเป็นปกติ เราก็ไปยึดเอาว่าเป็นตัวเรา เป็นตัวเขาเป็นสัตวะก็คือสิ่งมีชีวิตเป็นบุคคลบุคคลโน้นบุคคลนี้เป็นตัวบุคคลเป็นตัวเราเป็นตัวเขา เป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิต เรายึดว่าเป็นอย่างนี้พอยึดว่าเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นความเห็นผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ พระเจ้าใช้คำว่าสัญญาวิปลาส นะอันนี้ เมื่อเราเห็นผิดเนี่ย มันก็เกิด ตัณหาความ อยาก ให้เป็น เมื่อเป็นตัวเราขึ้นมาแล้วใช่ไหมเมื่อเป็นตัวเราแล้วเราก็อยากให้ หนุ่มอยู่ นะ ก็เรียกภวตัณหาคืออยากให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการไม่อยากให้มันหนุ่มอยู่อยากให้มันไม่ป่วยไม่แก่ ไม่เจ็บไม่ตาย อะไร นะคืออยากให้เป็น อยากให้เป็นอะไรอยากให้เป็นหนุ่มๆสาวๆอยากให้มันดี อยากให้ร่างกายแข็งแรง และก็ ตัณหาอย่างก็เรียกไม่อยากให้เป็นไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้เจ็บไม่อยากให้แก่ ไม่อยากให้อ่อนแอไม่อยากให้อ่อนเพลีย ใช่ไหม อันนี้เราเรียกตัณหา เมื่อเป็นเรามันก็มีตัณหาขึ้นมา นี่คือการเห็นผิด เรียกสัญญาวิปลาสจิตมันก็ มีสัญญาที่ผิดมันก็จำอยู่ว่า จะต้องเมื่อเป็นเราแล้วจะต้องเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการ อันเนี้ย พอเมื่อเป็นเราแล้วมันมีตัณหาอยากให้เป็นอย่างต้องการไม่อยากให้เป็นอย่างที่ต้องการคือไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้เจ็บ ไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้ทุกข์ไม่อยากให้เศร้า เห็นไหม เป็นอย่างนี้ไหมทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยใช่ป่ะ เห็นไหม เพราะมันหลงผิดว่าเป็นตัวตน พอหลงผิดว่าเป็นตัวตนก็อยากและไม่อยากในสิ่งที่เราต้องการ และมีความหลงเพลินอยู่ใน รูปที่เราเห็นว่าชอบเช่นว่าหน้าตาสวยเราก็ชอบอยู่ในที่หน้าตาสวยใช่ไหม เสื้อผ้าสวยเราก็ชอบอยู่ในเสื้อผ้าที่สวยอันนี้ก็เรียกว่ามันมีความยินดี อยู่ในรูปรสกลิ่นเสียง อาหารอร่อยเราชอบเสียงเพราะเราชอบ นะ กลิ่นที่หอมเราชอบ อันนี้ก็เรียกเป็นตัณหาความอยากอยู่ นะ ไอ้ตัณหาความอยากที่อยากให้เป็นไม่อยากเป็นและหลงเพลินยินดีอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงเนี้ย มันก็จะทำให้เกิดการยึดถือสิ่งต่างๆ ที่เราต้องการ ไม่ต้องการเราก็ผลักออก นะทีเนี้ยมันก็มีตัวตนอยู่อย่างนี้ แต่ธรรมชาติที่เป็นกายใจรูปนามนี่เขาไม่ทำให้เราเป็นอย่างนั้นหรอก ก็หมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเห็นไหมเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยนี่เป็นโควิดเห็นไหม เดี๋ยวก็ต้องเจ็บปวดท้องปวดฟันปวดหัว ผมเดี๋ยวมันก็ขาวมันก็หงอกต้องไปย้อมแล้วเราก็ ฝืนมัน เมื่อฝืนมันนั่นแหละคือทุกข์มาคือทุกข์ใจ ใช่ไหม เมื่อเราเห็นผิดเนี่ยเราก็จะฝืนธรรมชาติอันนี้ ธรรมชาติที่มันไม่เที่ยงเนี่ย ธรรมชาติที่มันตั้งอยู่ไม่ได้พอเราฝืนมัน มันก็เป็นทุกข์ แต่เราไม่เราเนียนๆนะมันไม่ได้ฝืนฉันก็อยู่ฉันเงี้ย แต่เวลาป่วยนี่เราทุกข์ใจไหม นั่นไงฝืนแล้ว เวลา เรา มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายหรืออารมณ์เช่นว่าคนพูดมาปุ๊บมันมีอารมณ์ โกรธขึ้นมาเราทุกข์ไหม ทุกข์ใจแล้วใช่ไหม กระทบมาทางหูอย่างนี้ไม่ชอบอย่างนี้ชอบพูดแบบนี้ชอบพูดแบบนี้ไม่ชอบทุกข์ใจไหม เห็นไหม นี่คือเราไปฝืน ไอ้เสียงที่มันเข้ามาน่ะ เราไปห้ามปากคนอื่นได้ไหม ไม่ได้ อากาศที่มันเป็นอยู่เนี่ยเราไปห้ามได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออก นี่ก็เรียกธรรมชาติมันเป็นไปตามกระบวนการของมันแต่เมื่อเราไปฝืนมันคือเรามีความเห็นผิดว่าเป็นตัวเราเป็นตัวเขาเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ มันก็เลยฝืนธรรมชาติฝืนธรรมชาติมันก็ทุกข์ใจเลยทีเนี้ย นั่นแหละก็เรียกว่า เกิดความทุกข์ในรูปแบบที่สองคือทุกข์ใจทุกข์กาย จากการที่เราไปยึดถือไอ้สภาพทุกข์อันนี้ กลายเป็นทุกข์ใจเลย เราไปยึดถือสภาพอันนี้ว่าเป็นตัวตนไปเข้าใจผิด ว่า กายใจนี้เป็นตัวเรา นะ นี่แหละคือทำให้เราเมื่อยึดถือว่าเป็นตัวเรามันก็เกิดภพชาติขึ้นมา เราไปยึดถือสิ่งใดเป็นเรา เป็นของเราเป็นของเขา ก็เรียกว่า มีความยินดีความไม่ยินดีในสิ่งใดมันเกิดภพชาติหมดนะ จิตเราจะเกิดภพชาติพาไปเกิดไปตาย เช่นว่าเราทำบุญเรายินดีในบุญ ก็พาเราไปเกิดเป็นเทวดา เรามีความโกรธ มีอารมณ์ที่ไม่ชอบมีความโกรธเกรี้ยว เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจเนี่ยเราก็โกรธ มันก็เกิดภพชาติของ ความโกรธอยู่ในจิตพาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันเกิดภพในจิตของเราตลอดเวลาทุกๆขณะที่จิตไปสัมผัสสิ่งต่างๆแล้วเกิดอารมณ์ขึ้นมานะ นี่แหละเหตุที่ทำให้เราเกิดตายเพราะเรายังหลงยึดในกายใจอยู่พอหลงยึดกายใจอยู่ มันก็เป็นตัวตนแล้วพาไปเกิดไปตายทุกๆขณะ ของจิตที่มันสัมผัสรับรู้อยู่ นะเกิดตายอยู่ในจิตนี้ก่อนแล้วเมื่อสังขารนี้มันหมดอายุขัยแล้วมันก็ไปเกิดตายตามสภาพที่มันสะสมไว้ สะสมอารมณ์ หลงไว้มากๆก็ไปเกิดเป็นเปรตสะสมอารมณ์โกรธมากเป็นสัตว์เดรัจฉาน นะสะสมอารมณ์พยาบาทมากไปตกนรก นะสะสมอารมณ์บุญมากก็ไปเป็นเทวดาสะสมสมาธิมากก็เป็นพรหม นะสะสมที่เป็นกุศลมากๆก็ขึ้นไปข้างบน สะสมอารมณ์ที่เป็นอกุศลมากๆก็ลงไปข้างล่างก็เรียก ทุกขติยภูมิ ข้างบนก็สุคติยภูมิ ที่คนพอตายก็โอ้ขอให้ขึ้น สวรรค์ ขออยู่บนฟ้าเขาไปดีแล้วล่ะ เราพูดทักร้อยปากพันปากเขาก็ไม่เป็นตามที่เราพูด นะเดี๋ยวนี้พอไปตายโอ้ก็ไปดีแล้วเขาไปขึ้นสวรรค์แล้ว เรารู้ไหมว่าจิตเขาคิดอะไรอยู่นึกอะไรอยู่มีอารมณ์อะไรอยู่ขณะที่เขากำลังจะตาย ถ้าจิตเขาเป็นอกุศลเขาก็ลงนรก ต่อก็ทำบุญสร้างวัดมาสักร้อยวัด สร้างพระพุทธรูปมาสักร้อยองค์ ทำบุญบริจาคทานมากมาย เขาก็ตกนรก เพราะขณะที่เขากำลังจะเสียชีวิตนั้นเขาคิดถึงเรื่อง ความหลงความห่วงใยอยู่ เขาห่วงใยลูกหลานห่วงใยหมาแมวเขาหลงอยู่ในทรัพย์สมบัติ เขาก็ไปทุคติยภูมิ หรือว่าเขากำลังโกรธหมอพยาบาลอยู่กำลังขัดเคืองร่างกายตัวเองเชื้อโรคที่เป็นอยู่ขณะเสียชีวิต เขาก็เป็นเปรต นะลงนรกได้ เพราะจิตนั้นมันเศร้าหมอง ถ้าก่อนตายนึกถึงบุญมันก็ไปสวรรค์ได้ แต่ถ้าก่อนตายจิตมันเศร้าหมองอะไรสักนิดหน่อยแค่นั้นแหละ มันก็ลงทุคติยภูมิได้ นะเพราะฉะนั้นการแสวงบุญอย่างเดียวไม่ได้ช่วยเราไม่ตกนรก เมื่อ 3-4 วันอาจารย์พูดเรื่องศีล มากๆเนี่ย เพราะมันมีลูกศิษย์อยู่หลายคนในเฟซอ่ะมันไม่เข้าใจยังผิดศีลอยู่เลยจะปฏิบัติธรรมแต่พวกเราศีลบริสุทธิ์ไหมเนี่ย ทุกคนเนี่ย ศีลห้าบริสุทธิ์ไหม
ขาดข้อโมสา
เห็นไหม เรามาฟังธรรมเพื่อจะหลุดพ้นแต่ศีลเรายังไม่บริสุทธิ์เลย อันดับแรกเลย ศีลต้องบริสุทธิ์นะศีลห้า แม้แต่นิดเดียว อาจารย์เล่าให้ฟังสมัยอาจารย์ปฏิบัติอยู่ ตอนนั้น แล้วก็ ไปกราบหลวงพ่อเจือถาวโร เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นองค์สุดท้าย ศิษย์รุ่นน้องสุดท้ายเลยหลวงพ่อเจือแกเป็นพระอริยเจ้า พอไปถึงเราก็ดีใจว่าคนยังไม่เยอะไปแต่เช้า เอาถวายสังฆทานถวายแล้วเจอโอ้ยได้ใกล้ๆชิดครูบาอาจารย์เข้าไปใกล้ๆลูกศิษย์บอกเอาไปคุยได้เลย เราก็ไปคุยหลวงพ่อช่วยสอนกรรมฐานหน่อย หลวงพ่อก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ถามมาคำศีลแกบริสุทธิ์ได้ยัง ศีลห้า ศีลห้าบริสุทธิ์ยัง โอ้โหก็ตุ๊บก็มาเลยเรา ก็มาใคร่ครวญ บางข้อเรายังไม่ได้ บางทีเราไปทำให้ยุงตายบ้างอะไรบ้างไปตบยุงเจตนา นะ แค่นั้นเราก็ ไม่บริสุทธิ์แล้ว เมื่อศีลไม่บริสุทธิ์เราก็ จิตมันจะเศร้าหมอง มันจะไม่สามารถที่จะ ภาวนาให้เกิดปัญญาหรือเกิดสมาธิได้ นี่เห็นไหมนักปฏิบัติธรรมมุ่งไป แต่งชุดขาว เพื่อจะปฏิบัติธรรม แต่โน่นนินทากัน ทั้งวัดเลย เดี๋ยวก็นินทาแม่ชีเดี๋ยวก็นินทาหลวงพ่อ เดี๋ยวนินทาเพื่อน จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บไปหมดใช่ไหม
ข้อสี่นี่ไปกันเยอะ
ไอ้ ข้อสี่เนี่ย ไม่ใช่พูดบทอย่างเดียวนะ นินทา
เพ้อเจ้อ
เพ้อเจ้อพูดคำหยาบเพราะว่าศีลมันต้องใช้กรรมบท เป็นตัวควบคุม กรรมบทนี้ก็คือเจตนาทั้งใจทั้งวาจาทั้งกาย เพราะฉะนั้นศีลต้องให้ได้นะ ถ้าศีลได้แล้วก็ แต่ว่าทานนี่เราทำมันเยอะแล้ว ไม่น่าห่วงเลยเรื่องทาน อาจารย์โพสต์มันก่อนเรื่องศีล ก็ มีคนที่กระทบหลายคน พอโพสต์ต้องหนักๆนะเรื่องศีลเนี่ย อ่านไหม ที่ว่าผิดศีลข้อไหนเป็นยังไง ผิดศีลข้อหนึ่งเป็นไงผิดศีลข้อสองเป็นไง ผิดศีลข้อสามเป็นไงโอ้โหเจอกันหนักๆเลย บอกว่าไปกระทบเยอะ เนี่ยดีแล้วต้องการให้เป็นอย่างนั้นให้เขารู้ว่าอย่าหลงเพลินผิดศีลอยู่ แล้วก็จะมา ฟังธรรมปฏิบัติธรรมหรือว่าจะมาสนใจธรรมะ ศีลยังไม่ได้ นะ ศีลต้องได้นี่อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าไปหาหลวงพ่อ เราว่าเราปฏิบัติเยอะตอนนั้น พอหลวงพ่อทักว่าศีลยังไม่บริสุทธิ์ตอนนั้น อาจารย์ไม่ถามอะไรแล้ว ก็นั่งแป๊บหนึ่งก็ขอลากลับ ท่านก็ยิ้มยิ้มไม่ต้องพูดกันมาก กับพระเจ้าท่านพูดสามคำเราก็รู้แล้ว เราก็กลับมาเคี่ยวเข็นเรื่องศีลของตัวเอง อาจารย์ก็กลับมาเคี่ยวเข็นเรื่องศีลของตัวเอง ไม่กระดิกสักนิดเดียวไม่ได้เลย ทุกข้อ นะทุกข้อเลย คือข้อใหญ่ๆเช่นสุรากาเมเนี่ยอาจารย์มันสบายอยู่แล้ว มันมีข้อหนึ่งเบียดเบียนชีวิตเราก็ต้องระวังนะทีนี้เดินไปอะไรยุงมามดมาอะไรในครัวมีมดมา เฮ้ยตั้งของไว้มดขึ้นเราก็ต้องปล่อยมันกินให้เสร็จก่อน ไม่ต้องไปล้างจานตั้งอะไรไว้หน่อยมดมาแล้วไว้กินเสร็จพอกินเสร็จแล้วก็ไปแล้วเราก็ไปเป่าเป่าแล้วก็ไปล้าง ต้องละเอียดขนาดนั้นนะ ข้อมุสา ก็ต้องระวังเรื่องสัจจะมากๆเลย อาจารย์ถึงบอกว่านัดลูกศิษย์เมื่อวานพรุ่งนี้ เราก็ จะเลื่อนก็เสียสัจจะ ไม่ได้ นะ สัจจะสำคัญมากๆต่อให้ตัวตายอย่าเสียสัจจะ อาจารย์ถือมากเรื่องเนี้ยแล้วสังเกตใครที่ลูกศิษย์คนอื่นๆที่เขา ในเฟซหรืออะไรที่เขามา เขาคำพูดนิดเดียวก็ยังรักษาไม่ได้ เขารักษาคำพูดไม่ได้แล้วก็จะ รักษาธรรมได้ไงนะเนี่ยสำคัญนะเพราะฉะนั้นเราเรื่องศีล นี่จริงๆเป็นธรรมพื้นฐานในเรื่องศีลห้า ทำให้เข้มแข็ง เมื่อศีลเข้มแข็งแล้วทานเราก็สร้างอยู่แล้ว ทานนี่เป็นเรื่องที่เราไม่น่าห่วงสร้างกันเยอะแต่ละคนนะ ทานศีลแล้วทีนี้ก็มาภาวนา เนี่ยการภาวนาทีนี้ก็ต้องมาฟังธรรม เมื่อกี้พูดเรื่องว่า เราต้องเข้าใจ จะฟังธรรมเราก็ต้องเข้าใจชีวิตเข้าใจธรรมะว่าคืออะไร ธรรมะพระเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้คือเรื่องทุกข์ ทุกข์ก็คือ ร่างกายจิตใจที่มันแปรเปลี่ยนอยู่คือองค์คาพยพของชีวิตเนี่ยกระบวนการของชีวิต พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเรียกว่าขันธ์ห้า ตัวขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัว ทุกข์ ตัวทุกข์นี่ไม่ใช่ว่าไม่สบายใจตัวทุกข์นี่คือตัวที่มันตั้งอยู่ไม่ได้มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปและไม่ใช่ตัวเราตัวเขา ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของเราเขามันเป็นแค่ธรรมชาติเป็นรูปนามเป็นธรรมชาติเราต้องเข้าใจตรงนี้เนี่ยพอเราเข้าใจทุกข์ ทุกข์เนี่ยให้เรา รู้และเข้าใจว่าคืออะไร นี่เข้าใจแล้วนะทุกคน พี่เล็กเข้าใจนะเนี่ยตัวที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือตัวทุกข์ ตัวทุกข์เนี้ยมันเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เราจะไปทุกข์ใจกับมันมันคือเป็นธรรมชาติของมันคือมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย เกิดมาหนุ่ม สาว เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ปวดหัวปวดท้องนะ แปรปรวนอยู่เรื่อย เมื่อวานอาจารย์เจอ3โรคพร้อมๆกัน3โรคเมื่อวาน มาพร้อมๆกันเราดูมันโอ้ นี่ ร่างกายเป็นนี้เองเนี่ย แล้วก็ดูเวทนาธรรมดา สำคัญนะ พี่ตาเจอแล้วมันก่อน <laughs> เจอหนักๆเลย เราสวเนี่ย โรคมันคอยจ้องอยู่ตลอดเวลา ถึงไม่มีโรคสังขารมันก็เสื่อมอยู่ตลอดเวลา ตัวทุกข์เนี่ย คือสังขารมันเสื่อมนะพอมันเสื่อมแล้วมันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวอาจารย์จะ พูดในช็อตต่อไปว่าจะทำยังไง ตอนนี้ให้รู้จักทุกข์ก่อน อริยสัจข้อหนึ่งคือทุกข์ต้องรู้จักมัน กายนี้มันไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนเรา ยอมรับได้หรือเปล่า ต้องสำคัญนะเรื่องร่างกายเนี่ยนะ เวทนาคืออาการของกาย เวทนาเช่นว่าความร้อนหนาวหิวอิ่ม ปวดหลังปวด หัวปวดลำไส้ปวดกระเพาะ ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกคันอะไรต่างๆในร่างกายเนี่ยเราเรียกเวทนาทางกาย เวทนามันมีสองอยู่สองตัวคือเวทนาทางกาย และเวทนาทางใจเวทนาทางใจคือ ความไม่สบายใจความเศร้าหมองความดีใจ ดีใจก็เรียกสุขเวทนาความไม่สบายใจก็เรียกทุกขเวทนา นะ เวทนาทางใจ ก็ต้องรู้จักมัน เวทนาทางกายมันก็ไม่เที่ยง ปวดเดี๋ยวมันก็หายปวด ไข้เดี๋ยวมันก็หายไข้ เวทนาทางใจ เมื่อมันทุกข์มันเครียดเดี๋ยวมันก็หายเราไม่ต้องไปทำอะไรเลย มันหายมันเอง เห็นไหมส่วนมากเราจะดิ้นรน พอมันเกิดขึ้นเราก็ดิ้นรนว่าเฮ้ย เป็นยังไงให้มันหาย มันอย่าอยู่นะเวทนาเนี่ยอยู่แล้วเราไม่ชอบ นะ เราไม่ชอบ นะ ต้องเห็นมัน นะร่างกาย รูปเวทนา สัญญาคือความจำ ที่ขันธ์ห้านะนี่พูดถึงขันธ์ห้า สังขารความคิด วิญญาณคือการสัมผัสรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันนี้เป็นนามขันธ์ เป็นนามขันธ์ที่ มันทำงานของมันอยู่ การทำงานของขันธ์ที่เป็นรูปและนาม พอได้ยินนะ การทำงานของขันธ์ที่เป็นรูปและนามเนี้ยมันก็เป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น มันทำงานของมันอย่างนั้น อาจารย์ก็กลับไปที่เดิม เพราะเรามีสัญญาวิปลาสคือหลงผิด หลงผิดว่าเป็นตัวตน นะก็กลับมาที่เดิมอีก หลงผิดว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันทำงานอย่างเงี้ยมันหลงว่าเป็นตัวเรา พอหลงเป็นตัวเราปั๊บมันก็เกิดกิเลสขึ้นมา ตัณหาอุปาทานขึ้นมานะ ไอ้ตัวตัณหาอุปาทานและการหลงยึดเนี่ยเขาเรียก สมุทัย ในอริยสัจสี่ เมื่อกี้พูดทุกข์ก็คือการทำงานร่างกายและจิตใจ แต่ ทุกข์กันที่เป็นกระบวนการธรรมดาเนี่ย ที่เป็นธรรมชาติมันเกิดความหลงเข้ามาครอบงำจิต จิตนั้นเลยไปยึดเป็นตัวตนก็เรียกสมุทัย เนี่ยเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ใจ คือไปหลงยึดว่าเป็นตัวเรา สมุทัย อริยสัจ สองอันแรกคือทุกข์สมุทัย เป็นฝ่ายของโลกิยะ ฝ่ายโลก ทีนี้อริยสัจตัวที่สามคือ นิโรธ นิโรธก็คือว่าความที่มันหลุดพ้นมาจากการไปหลงยึดเนี่ย ที่เราจะต้องมาฟังกันเนี่ย มรรคก็คือว่าเนี่ยต้องมาฟังเข้าใจนิโรธกับมรรคคือ ฝ่ายที่จะต้องทำยังไงให้มัน เข้าใจ ทุกข์และสมุทัยนี้ นี่คืออริยสัจที่พระเจ้าได้ตรัสรู้ และพระองค์ได้ นำมาสอนพวกเราในอริยสัจสี่นะ นิโรธคือว่า ความที่มันแจ้งความจริงทั้งหมด นิโรธและนิพพานอันเดียวกันมันแจ้งความจริงทั้งหมดกระบวนการแจ้งความจริงทั้งหมด แล้วมันก็หลุดพ้นการที่จะทำให้หลุดพ้นแจ้งความจริงทั้งหมดนั้นก็ต้องเจริญมรรค การเจริญมรรคก็มีศีลสติสมาธิปัญญา นะ ที่พระเจ้าสอนในวิธีการที่จะต้องทำ ในศีลสติสมาธิปัญญาเนี้ย รวมถึงมานั่งฟังธรรมนี้ด้วย การมานั่งฟังธรรมนี้คือการเจริญมรรคแล้ว อันดับแรกต้องฟังให้เข้าใจก่อน ความเข้าใจนั้นจะมาเปลี่ยนสัญญาที่วิปลาสให้มันเป็น สัมมาทิฏฐิ คือเป็นสัญญาที่ถูกต้อง เพราะเรามีสัญญาวิปลาสเป็น มิจฉาทิฏฐิ เราก็ต้องมา ทำให้เกิดปัญญาทำให้เกิด ปัญญาเกิดแล้วมันเห็นความจริงและก็เห็นความจริงแล้วมันก็จะทำให้สัญญามันเปลี่ยน เป็นเห็นถูกขึ้นมาก็เรียกสัมมาทิฏฐิพอเห็นถูก ก็คลายตัวตนออกไปได้ นะ